ทรง C Cam มีเป็น signature ของ Ford อยู่แล้วครับนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร คุณผู้ชม ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะฮะ พร้อมปีกนกปรับองศานะครับ เดี๋ยวล้อมาพูดที่หลังนี่นะครับ ปีกนกปรับองศานะครับลดโหลดหรือลดท้าย LED เต็มระบบกล้องมองหลัง มีให้ตัวนี้ Entertainment นะครับ ตัวนี้นะครับรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ พร้อมกับ Wireless Charge นะครับ สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย และก็แต่งรถเยอะที่สุดในประเทศไทยขณะนี้นะครับ อ่ะวันนี้พามาดู รถ เอเวอเรสต์นะครับผมตัว Titanium 4x4 นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,874,000 บาทครับคุณผู้ชมนะครับ ไม่รวมตกแต่งนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับตัวนี้ มาในรถสีดำเงานะครับ ในโทน The Dark Knight เลยนะฮะดำหมดดำล้วนๆ ไฟหน้าก็แลบเป็นโคมดัน smoke ดำเลยนะครับ กระจังหน้าก็ดำเงาอ่ะกระจังหน้านะครับได้ทำการเปลี่ยนเป็นของ Raptor V6 นะครับตัวนี้นะครับทรง V6 เขาเรียกว่า Raptor ตัวนี้สวยงามมากอยู่แล้วนะครับ เป็นทรงยอดฮิตนะครับ ตัวอักษร FORD เป็นสีดำไม่มีอะไรที่มาตัดเลยนะครับ กลมกลืนมากนะฮะ กล้อง 360 องศานะครับ มีอยู่ใต้ตัวอักษร FORD นะครับคุณผู้ชม ตัวไฟ mini light นะครับ 3 ดวงเรามีให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูตัวนี้เป็นสีขาว นะฮะสวยงามไฟหน้าเป็นไฟ Matrix LED นะครับ Daylight ทรง C Cam มีเป็น signature ของ Ford อยู่แล้วครับ ไฟ Daylight ตัวนี้นะครับ มันมี LED ให้ด้วยกัน 5 ดวงคุณผู้ชมนะครับ แต่เวลากลางคืนนะครับ กรณีที่รถสวนทางมานะครับ ไฟมันสว่างอยู่แล้ว แต่รถสวนทางกลับมาเนี่ย มันจะหรี่แสงให้อัตโนมัตินะครับ อาจจะทำงานเหลือแค่ 4 ดวงหรือ 3 ดวง เพื่อไม่ให้แยงตา เพื่อนร่วมทางที่สวนทางมา แต่เวลาพอเพื่อนร่วมทางเราขับรถผ่านไป มันก็จะสว่างเหมือนเดิมนะครับกลางวันไม่ต้องกลัวสว่างอยู่แล้วนะครับ ไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ มันจะทำการ calibrate หาองศาของถนนด้วยตัวเอง หรือว่าที่เรียกกันภาษาบ้านๆคือ มันจะปรับขึ้นลงซ้ายขวาเองอัตโนมัติเหมือนรถยุโรปเลยคุณผู้ชมนะครับ ไฟบนเป็นไฟสูงนะครับ ตรงนี้เป็นไฟต่ำนะครับ แล้วเพิ่มไฟดวงที่ 3 ขึ้นมา <coughs> คือลูกแก้วเล็กๆตัวนี้นะฮะ <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมนะเป็นไฟที่ส่องสว่างด้านข้างนะครับ สว่างกรณีที่เราเข้าป่านะครับ นี่มันจะสาดออกมามุมกว้างตรงนี้เลยครับทำให้เพิ่มทัศนวิสัยในยามขับขี่เวลาเราเข้าป่าแต่ตอนกลางคืนมองเห็นสิ่งกีดขวางที่อยู่ตรงนี้ได้ชัดเจนว่ามันมีอะไรอยู่บ้างมีขอนไม้มีก้อนหินหรือเป็นเหวอยู่ข้างทาง สามารถมองชัดเจนนะครับ นี่คือ ไฟหน้าแบบ Bi-Matrix LED นะครับ ด้านล่างนะครับกันชนหน้านะครับเป็นชุดแต่งของ Y นะครับตัวนี้สวยงามมากครับดูมีเหลี่ยมมีสันนะครับแล้วก็กลมกลืนกับตัว body รถมาก ดำมืดนะฮะเซ็นเซอร์ มีให้ด้วยกัน 6 จุดนะครับ กันชนหน้าตัวนี้เราไม่ได้ทำการตัดแต่งหรือ ตัด เขาเรียกว่า body รถกันชนหน้าเลยเราแค่ครอบติดเข้าไปเลยนะครับ fitting มาเลยเป๊ะนะครับรอยห่างดูฮะดู fitting นะครับเนียนครับ ทำไปจากฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวรอยห่างเป๊ะเป๊ะช่างที่นี่ฝีมือเขาเรียกว่า ทำรถเป็นพันคันนะครับเดือนหนึ่งเราปล่อยรถมากกว่า200คันนะครับบางเดือนก็100กว่าคัน200คันอยู่เลนส์ประมาณนี้นะฮะช่างทำกัน ทุกคันผ่านมือช่างที่นี่ทุกคันนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่สวยงามมากนะครับ เซ็นเซอร์6จุดนะครับด้านนี้1จุดนะครับตรงกลาง4จุดนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย มันจะถอยจอดเองอัตโนมัติได้นะครับ ถอยเข้าซองนะครับหรือถอยเลียบข้างได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างกับระบบความปลอดภัยนะครับ Adaptive Cruise Control ครับตัวนี้เป็นตัวที่รักษาระยะห่างเอง ขับเองนะครับเบรกเองชะลอเองนะครับหรือเรียกว่าระบบ Stop and Go นั่นเองถึงระยะหยุดนิ่งเลยนะครับในกรณีที่ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเราขับมาต่างจังหวัดนะครับถนนโล่งๆนะครับ กด Cruise Control นะครับแล้วก็กด Adaptive Cruise Control อีกทีหนึ่ง มันจะรักษาระยะห่างจากรถคันหน้ารถคันหน้าวิ่งอยู่120เราวิ่งอยู่100นะครับคันหน้าเร่งเราเร่ง คันหน้าชะลอเราชะลอคันหน้าเบรกเราเบรกนะครับนี่คือ Adaptive Cruise Control ที่ให้มากับเจ้า Ford Everest ตัว Titanium ตัวนี้นะครับ ทำงานคู่กับกล้องด้านบนครับเป็นกล้อง ADAS นะครับที่ตรวจจับสิ่งกีดขวางที่อยู่ ด้านหน้านะครับในกรณีที่เรา ไปเขาใหญ่ขับในป่าเกิดมีเก้งกวางตัดหน้านะครับในความเร็วที่ไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันจะจับสิ่งกีดขวางและมันจะเบรกให้เองอัตโนมัตินะครับทำงานควบคู่กับ Adaptive แล้วก็ Electronic Brake Booster หรือเบรกไฟฟ้านั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ด้านหน้าก็อยู่ประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ ตัวเปิดฝากระโปรงจะอยู่ ด้านซ้ายนะครับอย่าไปเปิดด้านขวาไม่มีนะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า body เป็นตัวนอกนะฮะ มาดูห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรคุณผู้ชมให้แรงม้าอยู่ที่210แรงม้าแรงบิดอยู่ที่500นิวตันเมตรพร้อมกับเกียร์ e-shifter 10 speed นะครับหน้าตาห้องเครื่องจะอยู่ประมาณนี้นะครับจัดเรียงสวยงามนะครับตัวเครื่องยนต์จะอยู่ต่ำกว่า body นะฮะสังเกตดูนะครับจะอยู่ต่ำกว่า body แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยจะกระทบไปด้านหลังนะครับ มันดียังไงดีเอาแบบว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือมีอุบัติเหตุ เกิดการชนจากด้านหน้านะครับ จะทำให้ไม่ถึงห้องเครื่องนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์มีขนาดเล็กนะครับ ฝาโครงโทษครับฝาโฟมนะครับ ฝาโฟมตัวนี้นะครับ สามารถดูดซับความร้อนได้ดีนะครับ ซับเสียงเครื่องยนต์ได้ดีนะครับ ไม่ทำให้ความร้อนในห้องเครื่องเนี่ยจะกระจายไปทั่วห้องเครื่องนะครับ มันดูดซับได้ดีมากนะครับ กลัวอย่างเดียวก็คือหนูนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับมันนิ่มครับคุณผู้ชมนะครับ ระวังหนูอย่างเดียวนะครับ เป็นโฟมชนิดพิเศษของ Ford ที่ออกแบบมานะครับ ตัวนี้เป็น bi-turbo หรือเทอร์โบ 2 ลูกนั่นเองนะครับ เทอร์โบจะอยู่ด้านนี้นะครับทำงานในรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนะครับ เพื่อตอบสนองการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับ เวลาเรา kick down มันจะมาทันทีนะครับ รอบต่ำแล้วก็ต่อเนื่องด้วยรอบสูงนะฮะ Electronic Brake Booster คือตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เบรกหม้อลมนะครับ ที่เป็นเบรกไฟฟ้านะครับ ที่อยู่ในตัว Everest Titanium Everest Wildtrak นะครับ แล้วก็เป็นกระบะ Next Gen ที่เป็น Stormtrak แล้วก็ Wildtrak ตัวท็อปๆจะเป็นเบรกไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะ หม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้านะครับ ควบคุมโดยตัวรีเลย์นะครับ กรณีที่ลูกค้าขับรถต่างจังหวัดไกลๆ 700 โล 1,000 โล 800 โลนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเราจะต้องหยุดที่ปั๊มแล้วก็ดับเครื่องเพื่อเขาเรียกว่า ให้ โทษครับไม่ใช่ดับเครื่องวอร์มเครื่องวอร์มเครื่องยนต์ ให้มันเขาเรียกว่าก่อนที่จะดับอีกทีนะหมายถึงว่าไปถึงก็ยังถ้าเป็นปกตินะ จะจอดแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์สัก5นาที10นาทีแล้วค่อยดับนะครับ แต่ตัวนี้ดับได้เลยฟอร์ดตัวนี้ดับได้เลยทุกรุ่นนะครับ เพราะว่ามันแยกการทำงานระหว่างเครื่องยนต์กับ พัดลมหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วครับทำงานใครทำงานมันไม่เขาเรียกว่า ตัวพัดลมไฟฟ้าจะไม่ฉุดแรงของเครื่องยนต์แล้วนะครับ แต่เราดับเครื่องปุ๊บพัดลมมันยังไม่ดับนะครับคุณผู้ชมมันจะทำงานของมันต่อจนกว่า มันจะได้อุณหภูมิที่ฟอร์ดเขากำหนดหรืออุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วมันจะดับไปเองนะครับไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยทำไมกับ ดับเครื่องแล้วพัดลมหม้อน้ำยังดังอยู่มันคือปกตินะครับ มาถึงแบตเตอรี่กันบ้างครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ AGM ของ FOMACO นะครับจ่ายไฟอยู่ที่ 800 CCA คุณผู้ชมนะครับหรือ 80 แอมป์นั่นเองนะครับด้านในจะมีโครงกิจนะครับที่กันของเหลว เวลาเราขึ้นออฟโรดนะครับมีการเอียงของตัวรถ ทำให้ ของเหลวที่อยู่ด้านในไม่กระชอกออกมา เพราะมีโครงกิจ safety ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายไฟลึกจ่ายไฟนิ่งนะครับทำงานคู่กับตัวไดชาร์จที่มีพละกำลังนะครับ 250 แอมป์เลยนะฮะตัวนี้จ่ายไฟกันแบบเสถียร นะครับพูดเร็วเหนื่อยเหนื่อย โอเคนะครับคุณผู้ชม อ่ะผ่านไปนะครับสำหรับห้องเครื่องตัวนี้ของตัว e l e s Titanium นะครับ ห้องเครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ทรงสุลต่านคุณผู้ชม มีเขาเรียกว่าได้ทำการเปลี่ยนชุดโหลดนะครับ ลงมา 2 นิ้วนะครับ โดยที่เป็นชุดโหลดนะครับของ Profender นะครับ OEM 2.5 นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็น sub tank ปรับ 8 ระดับด้วยนะฮะ อ่ะ เราก็มาดูกันเลย นะฮะ พร้อมปีกนกปรับองศานะครับ เดี๋ยวล้อมาพูดที่หลังนี่นะครับ ปีกนกปรับองศานะครับรถโหลดหรือรถยกสูงนะครับ ต้องใส่เพราะว่าลดการกินหน้ายางทำให้หน้ายาง กินกันแบบเขาเรียกว่า รับกับถนนได้เสมอแล้วก็เรียบนะครับ ไม่กินด้านใดด้านหนึ่งนะครับโช้คอัพก็นี่ Profender นะครับมี sub tank สีแดงนะครับ ปรับ 8 ระดับให้นะครับ เอาตาม feeling คุณผู้ชมเลยทำไมถึงเปลี่ยนคุณผู้ชม กรณีอย่างเงี้ยลูกค้าผมถามลูกค้าลูกพี่ขับรถเร็วไหมพี่ เขาเรียกว่า ขับรถใช้ความเร็วสูงเวลาออกต่างจังหวัดไหมนะครับ ถ้าโหลดลงมาเนี่ยเขาเรียกว่าลดการโยนของตัวรถได้เยอะนะครับลดโหลดมันจะทำให้ smooth แล้วก็หนึบนะครับ ความนุ่มนวลเราก็ปรับได้8ระดับจะเอาประมาณไหน แข็งหน่อยเวลาขับเร็วก็ปรับเป็น สักเขาเรียกว่า 5 6 ก็ได้ครับ แต่ว่าใช้งานปกติเราก็ปรับแค่สักกลางๆ 4 หรือ 3 นะครับทำความนุ่มนวลให้กับเวลาเราใช้งานในเมืองนะฮะล้อเป็นล้อเวกนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ flow forming นะครับ เป็นล้อที่มีน้ำหนักเบานะครับเขาเรียกว่า ช่วยยังไง ช่วยในการประหยัดน้ำมัน 1 ล้อไม่มีเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ไม่ได้แบกเขาเรียกน้ำหนักเยอะนะครับ ล้อเบานะครับทำให้ลดการสิ้นเปลืองของน้ำมันได้ดีด้วยนะครับ เป็นล้อขอบ 20 นะครับ รัดด้วยยาง Toyota RT Open Country นะครับ 275 55 R20 คุณผู้ชม เบรกอีกลูกค้าขับรถเร็วลูกค้าบอก เบรกเดิมดีไหมดีอยู่แล้ว 4 pot เบรกของ Ford ดีอยู่แล้ว แต่ว่ารถ body อย่างเงี้ยขนาดใหญ่อย่างเงี้ยใช้ความเร็ว100กว่าขึ้นไปเนี่ยถามว่าอยู่ไหมก็อยู่ แต่ลูกค้าบอกฉันยังไม่มั่นใจ เปลี่ยนเป็น Brembo นะครับ 6 pot กับจานขยาย 410 มิลเต็มล้อเลยคุณผู้ชมนะฮะย่นระยะเบรกได้สั้นขึ้นนะครับเขาเรียกว่าเบรกกันถนนย่นเลยทีเดียวนะครับ นี่คือ ล้อแล้วก็ช่วงล่างนะครับที่ผมอธิบายไปนะครับ สนใจก็บอกกันได้นะครับ อาจจะไม่ใส่ล้อเวกก็ได้แล้วแต่งบประมาณของลูกค้า แต่ว่าดูไบวัยรุ่นดูไบบอกแล้วว่ามีเงินแน่นอนล้อแท้ จัดไปล้อน้ำหนักเบาเบาแล้วก็มีความแข็งแรงด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ปีกนกก็เป็นของ Profender นะครับ เป็นปีกนก อิสระด้วยตัวนี้นะครับ เป็น double wishbone นะฮะบันไดข้างเดิมโรงงานนะครับ สัญลักษณ์ไทเทเนียมยังมีให้อยู่นะฮะ Bi-Turbo นะครับบ่งบอกว่าเป็นเทอร์โบคู่นะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับ พร้อมกับระบบ Blind Spot Mode เวลาแจ้งเตือนการแซงจากด้านข้าง กรณีที่รถมาจากด้านข้างนะครับ ลูกค้าจะเปลี่ยนเลนหรือมองไม่เห็นตัวนี้ Blind Spot Mode แจ้งเตือนขึ้นมาว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลน มีรถมาจากด้านหลังนะครับ มันจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ มันจะแจ้งเตือนมาที่กระจก แล้วก็มีเสียงด้านในด้วยนะครับ ว่าห้ามเปลี่ยนเลนพอผ่านไปแล้วนะครับ เราค่อยเปลี่ยนเลนออกมาได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันมีเกือบทุกแบรนด์แล้วนะฮะกระจก ข้างใต้เราก็มีกล้อง 360 องศาให้คุณผู้ชมนะฮะ นี่กล้องรอบคันคันนี้นะครับ มีไฟส่องสว่างด้วยนะครับ เห็นไหมครับไฟส่องสว่างเวลาเราเปิดประตูนะครับ ส่องไปถึงประตูหลังเลยนะครับ เวลายามค่ำคืนเวลาเราลงมาจากรถเราได้มองพื้นว่ามันมีอะไรอยู่ที่พื้นบ้างนะฮะประตูเป็น keyless คุณผู้ชมนะครับ เป็น keyless นะครับ เปิดเองนะครับ เราใช้กุญแจอยู่กับตัวเราก็เปิดได้แล้วนะครับ หรือเวลาล็อกเราก็แตะนะครับ เวลาเปิดเราก็ล้วงไปแค่นี้ก็เปิดได้แล้วนะฮะ ด้านหลังก็เป็นล้อขอบ 20 เช่นเดียวกันนะครับ เบรกเป็น Brembo 4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าจานหลังอยู่ที่ขนาด 400 มิลคุณผู้ชมนะครับ โช้คหลังก็เป็น Profender เช่นเดียวกันพร้อม ระบบ Watt Link ที่มีอยู่ในเอเวอเรสต์นะครับ Watt Link คืออะไรช่วงล่างที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับมันมี 4 Link Watt Link 5 Link นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดหมายความว่า คนขับรู้สึกยังไง คนด้านหลังก็รู้สึกเช่นนั้นนะครับ มันจะไม่หัวคอนจะไม่กระเด้งไม่เมารถนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าสมรรถนะของ Watt Link นะฮะ ตัวท้ายนะครับกันชนท้ายก็เป็น Y เช่นเดียวกันนะครับ ประกบเข้าไปไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ สวยงามนะครับ มีเขาเรียกว่า ไฟทับทิมให้นะครับ 4 จุดเลยสวยงามมากเซ็นเซอร์หลังก็เป็น 6 จุดเช่นเดียวกันนะฮะ4x4 มีให้เรียบร้อยนะครับ ไทเทเนียม ไฟท้ายนะครับเป็น smoke สีดำหมดเลยนะครับ เป็นไฟท้าย LED เต็มระบบกล้องมองหลัง มีให้ตัวนี้มี kick sensor ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากไปใช้เพราะว่ามันมีของอุปกรณ์ที่ลูกค้าชุดเดิมครับ อุปกรณ์เดิมของโรงงานลูกค้าเก็บไว้ท้ายรถนะครับ อ่ะภายนอกก็อยู่ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม มาดูภายในกันนิดนึง ภายในนะครับเบาะคู่หน้านะครับ เป็นเบาะหนังดำนะครับ แล้วก็ปรับ ไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับได้ 8 ทิศทางมีตัวดันหลังให้เรียบร้อย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับ ตัวนี้ปรับขึ้นลงได้4ทิศทางนะครับ ขออนุญาตนะครับอ่ะมาดูภายในกันครับ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า 100% นะครับ ปรับได้4ทิศทางคุณผู้ชม นะครับ ดึงเข้าดึงออกนะครับ แล้วก็ขึ้นลงนะครับ แล้วแต่ทัชชิ่งการขับขี่ของ ผู้ขับขี่นะครับ ผมขออนุญาตถือกล้องครับ โอ้ แอร์แรงเลยทีเดียว แอร์เย็นมากครับฟอร์ดนี่ได้ชื่อเลยนะครับ เรือนไมล์เป็นดิจิตอล 100% นะครับ หน้าจอเป็น 10 นิ้วคุณผู้ชมนะครับ มีบ่งบอกนะครับ นี่ครับเหมือนมีเกวัดอยู่ ที่มาตรวัดเลยนะครับ บอกอุณหภูมิหม้อน้ำอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันในถังมีอยู่เท่าไหร่นะครับ หน้าจอ Entertainment นะครับ ตัวนี้นะครับรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ พร้อมกับ Wireless Charge นะครับ แล้วก็มีตัวชาร์จด้านนี้ด้วยนะครับ เป็น Type A Type C นะครับ Wireless Charge จะอยู่ด้านนี้นะครับ แอร์เป็นอิสระซ้ายขวาคุณผู้ชม แบ่งกันเลยนะครับ ใครอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้หน้าจอเป็น touch screen นะครับ มีระบบเขาเรียกว่าช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ โทรศัพท์ตัวนี้ทั่วไปสามารถ ปรับแต่งได้เลยนะครับ มีออโต้โฮนะครับ สั่งการด้วยเสียงนะครับ เชื่อมต่อ Ford Pass หรือเป็นคู่มือนะครับ คู่มือการใช้นะครับ setting อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไม่มีหนังสือก็เรียกหนังสือคู่มือเป็นเล่มแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้เป็น อยู่ในตัวหน้าจอตัวนี้หมดเรียบร้อยคุณผู้ชมจะแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อะไรเนี่ยจากศูนย์มันจะแจ้งเตือนได้หมดเลยคุณผู้ชมนะฮะ โหมดขับขี่ตัวนี้นะครับมีขับ 2นะครับ4 High 4 Low นะครับเกียร์เป็นหัวสั้นๆเป็น e-shifter 10 speed เกียร์ตัวเนี้ยทำงานตามพฤติกรรมการขับขี่นะครับมันไม่ใช่ทำงานแบบว่าเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4บางทีลูกค้าขับเร็วกระแทกคันเร่งมันอาจจะเกียร์1กระโดดไป3ไป5ไป7ไป9ไป10เลยนะครับแล้วแต่พฤติกรรมการขับขี่เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับระบบ ออฟโรดมีหมดเลยนะครับ traction control กันลื่นไถลนะครับระบบ เขาเรียกถอยจอดอัตโนมัติตัวนี้มีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับเรากดเข้าไปที่หน้าจอปุ๊บมันจะมีโหมด ถอยจอดให้นะครับคุณผู้ชมกดเข้าไปโหมดปุ๊บแล้วก็กดตัวนี้ นะครับค้างไว้เลยจนกว่าจะถอยเสร็จนะครับคุณผู้ชมห้ามปล่อยเลยนะฮะแล้วก็ปล่อยพวงมาลัยได้เลยรถมันจะจอดให้เองอัตโนมัติคุณผู้ชมนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมี cruise control ตัวนี้นะครับกด cruise control ปุ๊บ มาดู adaptive cruise control อีกตัวหนึ่งตัวนี้กดปุ๊บ เส้นมันจะอยู่นี่เลยนะครับคุณผู้ชมใต้เลข0เห็นไหมครับมันจะมีการเลื่อนนะครับ1ขีด4ขีด3ขีดตัวนี้คือ adaptive cruise control ที่รักษาระยะห่างเองขับเองนะครับรถคันหน้าเราเขาเรียกว่าเว้นระยะเท่าไหร่นะครับเพื่อความปลอดภัยก็4ขีดนะครับมันสามารถขับเองปล่อยเท้าจากคันเร่งได้เลยคุณผู้ชมนะฮะนี่คือสุดยอดแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นโหมดขับขี่ต่างๆนะฮะ นี่ ข้อมูลการเดินทางอะไรมีหมดเลยนะครับเราส่ง reset ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนการใช้กันอีกทีหนึ่งนะครับภายในนะครับมี ambient light ให้นะครับ ตรงนี้นะครับซันรูฟก็มี เนี่ยคุณผู้ชม เนี่ย เปิดไปถึงด้านหลังเลย นะครับหรูหรามากนะครับชมดวงชมดาวนะครับ ในตอนกลางคืนเวลาเราไปออกป่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับกระจกก็เป็นตัดแสงให้อัตโนมัตินะครับ ภายในก็อยู่ประมาณนี้คุณผู้ชมนะฮะ ไฟก็เป็นออโต้นะครับแล้วก็มีที่เก็บแก้วน้ำให้ด้วยนี่เด้งออกมาอย่างนี้เลย นะฮะเก็บซ่อนไว้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมใส่แก้วได้ขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่ก็คือตัว Everest Titanium 4x4 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,874,000 บาทนะครับคุณผู้ชม ไม่รวมตกแต่งไม่รวมล้อเบรกเบรกไม่รวมนะครับ คันนี้ตกแต่งไปเกือบครึ่งล้านคุณผู้ชมนะครับ ยังไงสนใจรถแต่งแบบนี้หรือรถเดิมๆนะครับ ติดต่อได้มาที่ 065 565 2629 หรือที่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยแล้วกันเพื่อจะเป็นกำลังใจในการรีวิวในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเราก็มีไฟแนนซ์บริการเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องมาถึงโชว์รูมนะครับ เดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านไม่ว่าอยู่ในจังหวัดไหนในประเทศไทยนะครับ รับรองได้ไฟแนนซ์เราไปถึงที่ส่งมอบรถ ด้วยตัวผมเองเลยนะครับ วันนี้ผมกร James Gorn 007 ลาไปก่อนขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ